ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่ 16 แล้วนะครับนะผมตั้งใจว่าสัก 20 ข้อนะฮะ มีเรื่องอะไรบ้างที่เจ้าของบ้านควรต้องทราบ และคลิปที่ 16 เนี่ยผมกำลังชวนคุณคุยถึงเรื่องของ การออกแบบแสงสว่าง แน่นอนว่า คือทุกอย่างจริงๆมันต้องออกแบบนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ common หรือว่าค่าเฉลี่ยทั่วๆไป เวลาที่ทำบ้าน ไปซื้อบ้านจัดสรรนะไปเจอในห้องก็ดาวไลท์4ดวงนะฮะเจอในห้องครัวก็อาจจะมีไฟโป๊ะ1ดวง คืออย่างเงี้ย สุดท้ายขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ฟิตกับ พฤติกรรมของคุณไม่ได้ตรงกับการใช้งานจริงๆอ่ะ แล้วสุดท้ายขึ้นมาเป็นยังไง รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้อีกแล้วครับท่าน เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างบ้าน ถ้าเกิดคุณสร้างบ้านใหม่ แปลนไฟเนี่ยที่ อยู่ในแบบสถาปัตย์เนี่ยนะฮะ จะต้องผ่านการ คิด ทบทวน กับดีไซเนอร์กับพวกแบบ interior อีกครั้งก็แล้วกัน ผมมั่นใจ 1,000,000%เลยครับว่า ไม่ใช่บอกว่าสถาปนิกวางไม่ดีนะฮะแต่ไม่ใช่งานเขายกเว้นว่าคุณจ้างสถาปนิกทำ interior ด้วยเขาก็จะคิด interior ให้คุณผมแค่บอกว่าคุณต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานออกแบบ interior เพราะการออกแบบ interior เนี่ยมันจะไปกำหนดไฟในสเกลในมิติที่แบบใกล้เคียงกับการใช้จริงๆดังนั้นเวลาที่เราวางดาวไลท์มันจะมีไฟ2รูปภาพนะฮะ ตอนที่สถาปนิกเขาวางมาไม่มีใครวางมาให้หรอกครับผนังเนี้ยจะติด sculpture จะติดรูปภาพจะติด art เขาเรียกอะไรอะ art object ที่ผนัง มันไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นเรื่องไฟ เรื่องปลั๊กอีกนะฮะถ้าเกิดว่าบ้านของคุณเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ บ้านผู้สูงอายุเนี่ยปลั๊กเนี่ยก็ควรจะต้องขยับขึ้นมาสูงสักนิดนึงนะฮะไม่ใช่ก้มไปเสียบปลั๊กหน้ามืดหัวทิ่มล้มไปอีกนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นบ้านที่อยู่ใน gen ของคนที่แบบ Gen X ก็ยังโอเคนะฮะแต่ถ้าเผื่อแบบบ้านผู้สูงอายุจริงๆอ่ะผมว่าอันนี้ก็ต้องมานั่งคิดนะฮะคิดล่วงหน้าไปเลยนะฮะแล้วการที่เราจะต้อง กำหนด scene ของ Lighting คือสมัยนี้ผมมักจะแนะนำเจ้าของบ้านหลายๆท่านว่าตอนนี้สมัยนี้พวกเทคโนโลยี smart home มันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนไงการที่เรามีไฟ LED เยอะๆมันสวยนะโดยเฉพาะ ไฟในตู้ built-in สมัยนี้มี LED ให้เล่นเยอะแยะเลยแล้วผมว่ามันก็สวยอ่ะยิ่งมี LED เยอะมันก็โอเคไงซ่อนในหลืบตีนตู้มั่งในหลืบฝ้าตู้ซ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา set scene ตึ้งนะเปลี่ยน scene สัก 2-3 scene เนี่ยอารมณ์มันก็เปลี่ยนเราอยู่บ้านเราก็มีความสุขนะฮะก็คิดล่วงหน้าก็แล้วกันเรื่องงานระบบแสงสว่างผมว่าถ้าคุณคิดล่วงหน้าผมว่าออกมาดีแน่นอน